อันนี้ข้อหนึ่งช่องทางด้านเชียร์เราของท่านก็จะมีรีวิว เครื่องเขียนในเป๋านี้กันนะคะ แล้วก็มี รีวิวสมุดเลคเชอร์รีวิวสมุด ที่ไว้ใช้จดเลคเชอร์กันนะคะเพื่อนเดี๋ยวรีวิวสมุดก่อนนะคะเพื่อน อันนี้ยังไม่ได้จดอะไรนะอันนี้จะรีวิวให้ก่อนนะคะเพราะอันนี้ซื้อจาก120 บาทนะคะ รีบไม่อะไรเพื่อน ก็ของในกระเป๋านี่มี อะไรบ้างเนาะ เป็นของที่เขาจากญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยค่ะแต่ที่เราชอบ ประเทศญี่ปุ่นมากๆเลยค่ะเพื่อน ช่วยคอมเมนต์บอกอยากทำคลิปอะไรช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ รีวิว ตอนนี้ชอบค่ะ ชอบมีเท่านี้ค่ะเพื่อนแล้วก็อันนี้เป็นของ ซาซ่านะคะเพื่อนมีอันเดียว <laughs> ซาซ่ามีแค่อันเดียวซื้อมาแค่อันเดียวเดี๋ยวเขาน่าซื้อมาใหม่ ซื้อเพิ่มอีก หมึกใกล้จะหมดแล้วค่ะ ของอันนี้เจตีมอันนี้ค่ะอันนี้เจตีมใช้ดีมากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ในคลิปนี้ด้วยค่ะ นี่ของปากกาแดงของ วีไนเนอร์ค่ะวีไนเนอร์นะ คะเพื่อน ปากกามันรุ่นที่เราไม่เคยใช้นะคะมีหลายรุ่นมากเลยใช้ไม่ถูกเลยค่ะเดี๋ยวคราวหน้าให้ซื้อเนาะ สีซื้อแต่ละ20 บาทนะคะเพื่อนอันนี้ก็ใช้ดีนะสีน้ำ แต่ไม่เราชอบใช้ลิปสติกเทปกับสีน้ำทั้งคู่ใช้ดีทั้งคู่เลยค่ะแต่ว่า ทีนั้นต้องรอว่ามันจะแห้งกี่ชั่วโมงนะต้องรอมันแห้งก่อนนะคะ แล้วรูปเมลอนค่ะเพื่อนเมลอน เมลอนไม่ได้ ซื้อมาเป็นรูปลายแบบน่ารักเนี่ยซื้อจากบิ๊กซีเนี่ยแหละค่ะเพื่อน อันนี้ของ ดินสอเปลี่ยนไส้ให้ดูแนวอวกาศนะคะ เดี๋ยวรีวิวปากกาสีกันเนาะ นี่เป็น ปากกาสีของ นี่ซื้อจากแมคโครประมาณเกือบ100 กว่าบาทแพ็คหนึ่งนะคะ ได้ประมาณพวกสีเข้มสีอ่อนนิดนึง นี่ของมินไลเนอร์ รุ่นถูกนะคะ แต่ที่เราซื้อแบบ30สีแต่แพงไปหน่อย เดี๋ยวเก็บเงินเดี๋ยวซื้อใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กันในคลิปนี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งถ้าชมคลิปใหม่ด้วยนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะลืมกระทืบไลค์ให้เยอะๆถึง100,000ไลค์เลยนะคะ ตอนนี้แค่ถึง1,000ค่ะอย่าลืมไปดูคลิปเก่าด้วยนะคะ ลืมกระดิ่งถ้าชมคลิปใหม่ด้วยนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ